สวัสดียามเช้าครับ มาหาเก็บเห็ดครับผม มาส่องเบิ่งเห็ด หม่องนี้มันเคยออกอยู่ครับ ปีที่แล้ว หลังจากฝนตกไปเนาะ ประมาณ 3-4 มื้อ ฝนตกหนักเลย เลยมาส่องเบิ่งครับผม ตรงนี้เขากระปอมนะครับเด้อ เขากระปอมชลบุรี เขากระปอมโซนนี้ยาวไปพู้นครับผม โซนพู้นกะไปทะลุออกสวนเสือศรีราชาเลยครับผม เป็นเขาลูกเดียวกัน ไปหาเบิ่งเห็ดครับ ว่าสิได้แกงบ่มื้อนี้ ไอ้ยา เจอเห็ดใหญ่ <laughs> เห็ดใหญ่พี่น้อง <laughs> โอ้ <laughs> ขี้ควายครับ ขี้ควาย <laughs> อ้าว เจอแล้วครับ เจอแล้ว เห็ดดอกแรกของป่านี้ครับผม อู้ สองดอกเลยครับ สองดอกงามๆเลย พุ้น พุ้น พุ้นดอกหนึ่งครับผม โอ้ สวยครับ สวย อ้าว เจออีกแล้วครับ เจออีกแล้ว โอ้ย ว่ามันเห็ดสิบ่ออกไหม ออกอยู่ตัวนี้ พุ้น <laughs> อยู่ในป่าหนามมันครับผม สองดอกติดเลย โอ้ย สวยงามครับ เก็บ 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 โอ้โห ขาปึก ขาบักใหญ่เลยอันนี้ แจ๋วครับผม โอ้ย เบิ่ง ย่างมาบ่เห็นครับผม เหยียบเข้าเต็มๆ เลยพุ้นน่ะ โอ้ย เละเลยครับผม โอ้ย แต่ว่ามันเฒ่าเลยละ เอาไว้เป็นเชื้อต่อไปเนาะ อ้าว เจออีกหนึ่งครับผม โอ้ย สวยครับ ป่าหนามบักเล็บแมวครับผม ส่วนมากเห็ดผึ้งนะครับผมเด้อ เห็ดผึ้ง เห็ดตับเต่าสิออกอยู่นำไอ้ป่าหนามบักเล็บแมวครับเนี่ย คันผู้ใดไปพ้อพุ่มหนามบักเล็บแมวเนี่ย มุดเข้าไปหาเบิ่งโลดครับผม <laughs> เห็ดออกแน่นอนครับ โอ้ย ในพุ่มหมุนครับผม พุ่มหนามบักเล็บแมวมันหก มันเคยออกอยู่ครับผม เดี๋ยว ขอผมมุดเข้าไปเบิ่งก่อนครับ โอ้ย เจออีกแล้วครับ เจออีกแล้ว โอ้ อยู่ในป่าพี้ครับผม หกคัก โอ้ เห็นครับผม โอ้ มืดครับ พี้ครับผม ดอกบักใหญ่เลย โอ้ย พุ้นน่ะ นี่ครับ พุ้น โอ้ แต่ว่าอันนี้บ่แม่นเด้อครับนี่ อันนี้เป็นเห็ด เห็ดหยังบุนี่ สงสัยเป็นเห็ดไตเบี้ยครับ นี่ครับ สวยงาม โอ้โห ดอกใหญ่เลยครับ ขาบักใหญ่หนึ่ง สุดยอด สรุปผลงานครับผม มาเบิ่งผลงานครับผม เก็บเห็ดเช้านี้ครับผม <coughs> โอ้ โอเคอยู่ครับ ได้แกงอยู่ เห็ดงามๆ อยู่ครับผม โอเค สวยงามครับ ได้แกงหม้อใหญ่อยู่ครับผม โอเคครับผม มื้อนี้กะหมานคือเก่าครับผม มาเก็บเห็ดเช้านี้เนาะ มี FC ถามมาเยอะเหมือนกันครับว่าเก็บเห็ดอยู่ไส กะ ผมมาทำงานอยู่ชลบุรีเนาะครับเนาะ พอดีผมอยู่นอกเมืองครับผม อยู่เขตหนองรีครับผม ตำบลหนองข้างคอก ติดเขาครับผม แต่ว่าหม่องเก็บเห็ดมันบ่หลายครับผม มันเป็นคล้ายๆป่าละเมาะเนาะ มันเคยออกปีที่แล้วกะมาเบิ่ง กะพอได้กินนี่แหละครับผม มันบ่แม่นป่าเห็ดแบบหลายๆ ที่สิเดินหาได้เนาะ โอเคครับ เข้าใจเนาะ มีคนอยากมาหานำครับผม แต่ว่ากะมันบ่หลายครับผม พอได้กิน <laughs> ตามที่เห็นนี่แหละครับผม โอเคครับผม คลิปนี้กะฝากเป็นกำลังใจนี่นะครับผมเด้อ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้นะครับผม อ้ายธันวามาลุยครับผม หากินมันหมาน คลิปหน้ามีความหมานมาให้ชมแน่นอนครับผม เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย